บัดนี้วันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบแปด ที่ข้าพเจ้าพนิษฐ์นาถขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิราปรินิพพุโต คุเนหิธรมาโน ทานิปารมีหิ จทิสติยาวะชีวัง อหังพุทธัง ธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิ รัตนตยัง ธัมมังจารามิโสถินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อันตรคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรัตเทจคาเมตโรนะคหเนเคหวัตุหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวารัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวารัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตะคุณโยควาสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินา ตะทิตะเรสัมมสัมภเวนะโลเกกถาจิตจจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทัสสัทธังวินยูหิปันติตะชเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทัจจุปลัพพนียังเกสัจจิสุทุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวชนตายาสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสีสุทปะสาทฐานังปุญญัตถิกานามาสมุตตมปุณณภูมังทุกขาปมุจจนโมคขสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสัจฉิกริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมโสธนสิทธิยาจาสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปาเนหิจาปิสรนังคมนียเมวะตัสมาหิตัง ติรัตนัง สรนังคตัมหารันติงทิวังคณเนสุนมัสสมานาโปเชมจาปิสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปริยาสทารตาจาปุญเยนะตัฏฐสุขเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมะ วินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยาจยายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสานามามีโลกัสนาทัจจวินายกันจาตันเตชะสะเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสัตตุ ทัสเสสิโลกวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรัสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามีโมหปทาลังอุปสัน ตถาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาคาตธัมมังวิติตังกรอนติสังฆังวรันตังศิรสานามามีพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวเตนิทานโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัส สารตนัตตยสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการาปภาเวนะวิคันชันตุปัทถวานะโมการานุภาเวนะ สุวัติโหนตุสัพพทานโมการาสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธา ตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจาตโคจตนนางโสทาวาสกายกานังเทวานังเอตระโหสิยังโคภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายภิกขุสังฆจยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยามอุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอตโคตาเทวตาเสยทาปินาวภรวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังปสารยปสาริตังวาพาหังสัมมิเชยเอวเมวสุทธาวาเสสุเทเวสุตริตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุตโคตาเทวตา ภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปปนัสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมหิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันติอตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารทิวเนตานิเขตวาอินติยานิราคันติปันติตาติอตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนติขมิสันติอปายภูมิง ปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภิเยนภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายภิกขุสังฆจเยปิเตภิกขเวหิสุนติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันตินาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหัง เอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังนามสิกโรธภาสีสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภควาเอตทโวจาสิโลกัมนุกัสสามิยตภมมาตถาสิตาเยสิตาคิรขพรัมหิตตาสมัยตาปุถุสีหาวสาลีลาโลมังสาภิสัมพุโนโอทาตมันสาสุทาง วิปัสสนมนาวิลาภิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันติสัทธาสวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตวิกโวเตจาตปมกโรสุตวาโพธาสสาสนาเตสัมปาตุรงญาณังอนุสานาทัสนังอเปเก สัตมัทธคุงสัสสะอัฏฐสัตริสังเอเกสาสานังอนุสานามัทสุงอเปเกนตมัทธคุงทิสาสภากุตาหุตตะสัพพังพิญญายาวกิตวานาจักขุมาตโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตวิกโวเยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปปโสสัตตสหสาวยคาภุมมากาปิลวัฏวาอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง ชะสะสะเหมตวตายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนาสตาคิราติสาสายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสลาสสหสายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัญจสายคานานาตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชคายโกเวปุลาสนิเมสนังปิญโยนังสัตตสาสัง ยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคายโกโสปะคสมิติวนังปุณมาทิสัง ราชาทัตระโทปสาสติคันธปานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตปิตัสสภาวโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังทักขิราจติสังราชาวิรุณโหตปสาสิกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตปิตัสสภาวโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมจติสังราชากุเววิรูปักโคปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตปิตัสสภาวโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังอุตรจติสังราชากุเวโรตัปปสาสิยคานังอาธิปติมหาราชายสาสิโสปุตตปิตัสสภาวโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังปุณมาทิสังตระโททักขิเนนวิโรหโกปัจฉิเมนวิโรปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาทัตถลมนะอาทังสุวเนกาปิโลวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจานิกาสถามายากุเวตุเวเนตุวิภู จะวิปุโตสาจันทโนกามเสโทจกินนุทันตุนิหันจุจปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมันตลิจิตเสโนจักขันธโพนโนราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพรุสุริวัชสะเอเตจเจจราชาโนคันธภาสาราชุพิโมธมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาโคนาภสานาคาเวสาลาสาตจกากรรมพระสดาอาคูปายาคา สายาพิติยามุนัทรัธา จะอาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาคาโสปะคสมิติวนังเยนาคาราเชสาสาหลังติพิพาทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนวัจปตาจิตราสุปนายุเตสนามังอภิยันทนานาคาราชานมาสีสุปนโตเคมมกาสุพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปยันตานาคาสุปนาสรมกาสุพุทธังชิตาวชิรหันเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมาสุราธานเวคัสสาเวปจิติทุจิติจะพาราโทนมุจิสาตจะปริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนะหิตวาปริเชนังราหุภาธมุปาคมุงสัมโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโบจะเทวาปฐวีจะเตชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะ จยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเทสทากายสัพเพนะนันตมันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังเวทุจะเทวาสาลิจะสมาจทุเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุมนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานาคันตานิปุราคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุวังวาสุโวเสโทสักโกปาขบุรินทโทเสเทสทากายสัพเพนะนันตมันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาคูเทวา ชลมัคคิสคารุวาริตกาจโรชาจุมาปุพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจตุตาจเนชกาสุเรจุราอาคูอาคูวาสวเนสิโนสเตเตตถากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูเรโยเทวเยจโลหิตวาสิโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนเทเตตถากายาสัพเพนะนัตตวันติโนอิทิมันโตชิติมันโตวนะมันโตยสันติโนโมธรรมนาภิกโมภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหารุณา อาคูเวคณาสาสะโอทาตคณะปะโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสามาตาหารคชามิสกาเจสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวสติ ทัสเสเตทัสสะกายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเคมิยาดุสายามากัตกาย จยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสธาโชตินามาจาสวานิมานาโนอาคูทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนะนัตตวันติโนนามันวเยนอาคาชุเยจเจสา สติสาสหปวุทชาติมคีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมคตรังนาคังจันทวสิตาเจตังสุพรหมาปรมาโตจปุตตาอิติมโตสาสังนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติวนาสัสพระมโลกานังมหาพรหมาปิติทิติอุปวโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทะเสเทอิสระอาคูปัญเจกวสวัตติโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตสัพเพอภิกันเตตินเทเนเวสบันมะเกมารเสนาภิกามีปันสกันหาสมาธิยังเอทคันหาทพันธทราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริธมาโวมุติจโกตินังอิติอาสมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตารมาหัจสรังกตวานเพระวังยถาปวุสโกเมโคทนยันโตสุวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอัสยังวเสตตสัพพังอภิญญายาวากิตวานะจักขุมาตโต อามาติสัทธาสาวเกสัสเนระเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเตจะอาตปมะกโรสุตวาโพธาสสาสนังวิตระเคปกามุงเนสังโลมัมปิชโยสเพวิชิตสังขมาพยาดิตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ด หมวดสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานะจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมะคลมุตตมังปฏิรูปะเทสาวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตตะสัมมาปณิทิจะเอตมะคลมุตตมังพาหุสัจจจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมบังคลมุตตมังมาตาปิตุปทานัง ปุตตะทารัสสังคโหอานากุลาจากกัมมันตาเอตมังคลมุตตมังทานะจะธรรมจริยาจะยาตกานะจะสังคโหอนาวชานิกามานิเอตมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวาจัสสตาสัมมนานะจะทัสนังกาเลนะธัมมสักกัจฉะเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมปราชิตาสัพพัทธโสติงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu. สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสสวรรค Attā have jitaṃ seyyo cāyayaṃ itarā pajā attadantassa posassa niccaṃ saññatacārino neva devo na gandhabbo na māro saha brahmunā jitaṃ apajitaṃ kayirā tathārūpassa jantuno. สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena atha tumhe mā anussavena mā paramparāya mā itikirāya mā piṭakasampadānena mā takkahetu mā nayahetu mā ākāraparivitakkena mā diṭṭhinijjhānakkhantiyā mā bhabbarūpatāya mā samaṇo no garo yathā tumhe attanāva jāneyyātha. Ime dhammā kusalā, ime dhammā sāvajjā, ime dhammā viññugarahitā, ime dhammā samattā samādinnā ahitāya dukkhāya saṃvattanti. Atha tumhe pajaheyyātha yathā tumhe attanāva jāneyyātha. Ime dhammā kusalā, ime dhammā anavajjā, ime dhammā viññuppasatthā, ime dhammā samattā samādinnā hitāya sukhāya saṃvattanti. Atha tumhe upasampajja vihareyyāthāti. สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร Upanīyati jīvitamappamāyuṃ jarūpanītassa na santi tāṇā etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno puññāni kayirātha sukhāvahāni. Puñña upanīyati jīvitamappamāyaṃ jarūpanītassa na santi tāṇā etaṃ bhayaṃ maraṇe pekkhamāno lokāmisaṃ pajahe santipekkho. Yodha kāyena saṃyamo vācāya uda cetasā taṃ tassa petassa sukhāya honti. Yaṃ jīvamāno pakaroti puññaṃ dhammo have rakkhati dhammacāriṃ dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Esānisaṃso dhamme suciṇṇe na duggatiṃ gacchati dhammacārī. Sabbe saṅkhārā aniccāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe saṅkhārā dukkhāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā. Sabbe dhammā anattāti yadā paññāya passati atha nibbindati dukkhe esa maggo visuddhiyā.
สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṭṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati, dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa atikkamaṃ, ariyañcaṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมในธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่น ไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบหก สิบแปด บทสวดอภิณหปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammomhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ Byādhidhammomhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādā kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se.
Yā devatā santi vihāravāsinī thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปณิธานคาถา Handa mayaṃ paṇidhānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni kataññā ñāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino. คือชนเหล่าใดผู้เป็น เป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง Sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye cimaṃ nappajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ